สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ ในปี 1996 ที่ประเทศยูโกสลาเวียกำลังเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น มีผู้คนมากมายได้รับผลกระทบจากสงครามในครั้งนั้น รวมไปถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่แถบตะวันออกเฉียงใต้ ที่นั่นมีเด็กสาวคนหนึ่งที่มีอาการหูหนวกมาตั้งแต่กำเนิด ในวันที่พวกทหารบุกเข้ามารุกรานในหมู่บ้านของเธอ เด็กสาวรีบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอแอบมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทางช่องประตู ก่อนที่จะถูกทหารคนหนึ่งกระชากลากตัวเธอออกมา ภาพของสงครามที่ได้เห็นนั้นสุดแสนจะโหดร้าย หลังจากนั้นพวกเด็กสาวทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้าน ก็ถูกคุมตัวขึ้นรถเดินทางเข้าไปในป่า ซึ่งที่นั่นเป็นสถานที่ของซ่องที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ทุกคนตัวสั่นเทาไม่ได้ยืนประจันหน้ากับวิกเตอร์คนดูแลซ่อง เขาคือผู้ชายที่มีจิตใจโหดเหี้ยมและไร้ความเมตตา วิกเตอร์ได้จัดการฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ขัดขืนเขา เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูโดยที่ไม่ต้องพูดมากว่า ถ้าใครคิดหนีหรือขัดคำสั่งของเขาจะต้องได้พบแต่ความตายเท่านั้น วิกเตอร์นั้นรู้สึกถูกใจสาวหูหนวกเป็นพิเศษ เขาจึงตั้งชื่อเธอว่าแองเจิลและห้ามทุกคนแตะต้องเธอ โดยที่หน้าที่ของแองเจิลภายในนั้นก็คือการทำความสะอาด กับแต่งหน้าทำผมให้กับทุกคนที่ถูกจับตัวมา วิกเตอร์ลูบไล้ไปตามร่างกายของแองเจิลทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง แต่เธอก็ยังไม่อยากตายจึงจำเป็นต้องตกเป็นของมัน ทุกๆวันหน้าที่ของแองเจิลก็คือการตระเวนไปตามห้องต่างๆ ก่อนที่จะจัดการแต่งหน้าแต่งตากับพวกหล่อน แองเจิลต้องจำใจทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อทำให้แขกมีความสุขในตอนที่พวกเขาเข้ามาใช้บริการ หญิงสาวหลายคนพยายามบอกแองเจิลว่าช่วยฉันที แต่ทว่าก็เหมือนเรื่องตลกร้ายที่แองเจิลไม่เคยได้ยินเสียงพวกเธอ แต่ถึงกระนั้นแล้วถึงแองเจิลจะหูหนวกแต่ตาเธอก็ไม่ได้บอด เธอรู้ดีว่าผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ทุกคนมีสภาพความเป็นอยู่ยังไง แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ตัวเธอเองก็คงจะมีสภาพไม่ต่างไปจากพวกหล่อนสักเท่าไหร่ จนกระทั่งวันหนึ่งที่แองเจิลได้ไปทำความรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอแนะนำตัวเองว่าเธอชื่อว่าวาเนีย วาเนียเข้าใจภาษามือได้เพราะว่าพ่อของเธอก็เป็นคนหูหนวกเหมือนกัน ซึ่งวาเนียนั้นทำให้แองเจิลคิดถึงพี่สาวของเธอ ทุกๆวันหลังจากที่แองเจิลถูกเรียกตัวกลับไปอยู่ที่ห้อง เธอมักจะใช้ช่องลมเป็นเส้นทางลับในการไปไหนมาไหน โดยที่ในครั้งนี้นั้นเธอแอบคลานมาที่ห้องของวาเนีย ก่อนที่จะทำการแบ่งขนมให้วาเนียกินด้วย วาเนียพยายามชวนแองเจิลพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนีออกไปจากที่นี่ แต่ทว่าแองเจิลก็ส่ายหัวแล้วบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แองเจิลได้บอกกับวาเนียว่าที่นี่มีการคุ้มกันแน่นหนา แถมยังมีการเดินตรวจตาแทบจะตลอดเวลา ทันทีที่แองเจิลได้ยินเสียงคนเดินมา เธอก็รีบมุดตัวคลานกลับเข้าไปที่ห้องของเธอ หลายวันผ่านไปพวกเธอทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ แองเจิลต้องทนเห็นเพื่อนของเธอที่ถูกกระทำย่ำยีต่างๆนานา จนในตอนนี้สภาพของวาเนียแย่มากๆ เธอถูกทารุณจากเหล่าบรรดาทหารนับสิบคนต่อวัน จนกระดูกสะโพกหักและมีบาดแผลเต็มเนื้อเต็มตัว วิกเตอร์ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ตามตัวหมอมาดูสินค้าของเขา หมอที่ได้เห็นสภาพของวาเนียเขาก็ส่ายหัวทันที เขาบอกกับวิกเตอร์ว่าเขาคงช่วยอะไรเธอไม่ได้ เพราะว่าที่นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มากพอ วิกเตอร์จะได้ถามหมอว่าแล้วเราจะทำอะไรกับเธอได้บ้าง เธอเป็นตัวชูโรงของที่นี่และมีคนอยากใช้บริการเธอตลอดเวลา หมอจะได้ตอบกับวิกเตอร์ว่าถ้าเป็นแบบนั้นคุณควรดูแลเธอให้ดีกว่านี้ หลังจากที่ทุกคนจากไปแล้ว แองเจิลก็แอบเข้ามาหาวาเนียด้วยความเป็นห่วง แต่วิกเตอร์ที่รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี เขาจึงเดินมาเช็คที่ห้องของวาเนียอีกรอบเพื่อความมั่นใจ แองเจิลจึงรีบคลานกลับเข้าไปและไปโผล่ที่ห้องของเธอ ก่อนหน้าที่วิกเตอร์จะย้อนกลับมาหาแองเจิล วิกเตอร์ได้เรียกตัวแองเจิลไปร่วมหลับนอนด้วย เขาบอกกับแองเจิลว่าเขาอยากให้แองเจิลเป็นผู้หญิงของเขา ซึ่งถ้าเธอยอมจะไม่มีใครมาแตะต้องเธอได้ หลังจากนั้นวิกเตอร์ก็มอบกุญแจผีให้กับแองเจิล ซึ่งมันสามารถใช้ไขเข้าไปทุกห้องภายในบ้าน วิกเตอร์พยายามทำให้แองเจิลเชื่อใจว่าเขาดีต่อเธอจริงๆ และเขาไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าแองเจิลจะใช้มันในการหลบหนีไปจากบ้านหลังนี้ ในเช้าวันต่อมาแองเจิลได้เดินทางไปหาวาเนียอีกครั้ง ทั้งคู่ได้กอดกันร้องไห้สะอึกสะอื้น เพราะถึงแม้ตอนนี้แองเจิลจะมีกุญแจผีแล้ว แต่ทว่าวาเนียนั้นก็ไปด้วยกับเธอไม่ได้ เพราะว่าช่วงล่างของวาเนียนั้นขยับไม่ได้อีกแล้ว วิกเตอร์ที่เดินเข้ามาบอกกับแองเจิลว่าช่วยอัดกับวาเนียเยอะๆเธอจะได้พร้อมรับงาน อย่างน้อยมันก็ควรสร้างรายได้ให้ฉันก่อนตาย แต่ทว่าแองเจิลนั้นก็ไม่อยากทำแบบนั้นกับเพื่อน เธอจึงได้ตัดสินใจซุกเข็มฉีดยาไว้ในกระเป๋า หลังจากนั้นก็มีรถทหารคันหนึ่งไล่มาจอดที่หน้าซ่อง โดยคนที่ก้าวลงมาจากรถก็คือโกรานพร้อมกับทหารของเขา โกรานคนนี้คือคนที่ฆ่าแม่ของแองเจิลและจับตัวเธอมา มันพาน้องชายของมันอย่างโยเซฟ และรวมไปถึงทหารใต้บังคับบัญชาอย่างลาโดแวน มาโคและอีวานมาตักตวงความสุขจากสาวๆที่นี่ ทันทีที่แองเจิลได้เห็นหน้าโกรานเธอก็จำมันได้ทันที มันทำให้เธอนึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวด เธอมองดูหน้าทหารพวกนั้นด้วยความกังวลใจ และรู้ได้ทันทีเลยว่าวาเนียไม่รอดแน่ พวกมันพากันเดินหัวเราะร่าเข้าไปในห้องของพวกสาวๆ ก่อนที่จะเป็นอีวานทหารร่างยักษ์ที่ใช้บริการของวาเนีย มันจ้องมองเรือนร่างของวาเนียด้วยความหิวกระหาย ราวกับเป็นหมาป่าที่จ้องจะขย้ำเหยื่อ มันได้ลูบไล้ไปตามร่างกายของวาเนียเบาๆก่อนที่จะจัดการล็อกห้อง ทางด้านของแองเจิลก็รีบกลับเข้ามาที่ห้องของเธอทันที เธอจัดการเตรียมข้าวของแล้วคลานไปที่ห้องของวาเนีย ส่วนโกรานกับวิกเตอร์ก็แยกตัวออกมาคุยเป็นการส่วนตัว จากบทสนทนาของทั้งคู่ทำให้รู้ว่า จริงๆ แล้ววิกเตอร์เคยอยู่ในหน่วยของโกรานมาก่อน โกรานพยายามใช้อภิสิทธิ์ในการเที่ยวซ่องโดยที่ไม่จ่ายเงิน โดยอ้างว่าวิกเตอร์นั้นติดหนี้บุญคุณเขา และที่วิกเตอร์เป็นเจ้าของที่นี่ได้ก็เป็นเพราะเขาเช่นกัน หลังจากนั้นโกรานก็ไล่ตะเพิดวิกเตอร์ออกไปจากห้อง วิกเตอร์ที่รู้สึกว่าตัวเองถูกหยามมากเกินไปแล้ว เขาจึงได้เดินย้อนกลับมาเอาปืนที่ห้อง ทางด้านของแองเจิลเธอก็ต้องทนเห็นภาพที่โหดร้าย โดยอีวานที่มีขนาดร่างกายใหญ่โต ได้ล้มตัวกดทับลงไปบนคอของวาเนีย วาเนียกวัดแกว่งแขนไปมาเพื่อพยายามจะเอาชีวิตรอด เธอพยายามส่งเสียงร้องออกมาเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งช่วย แองเจิลที่ทนดูต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอจึงได้แอบคลานออกมาจากช่องลม แองเจิลได้ถือมีดเข้าใกล้อีวานตอนที่มันจะถึงจุดสุดยอด จากนั้นก็แทงมีดเข้าไปที่ลำตัวของมันอย่างจัง แองเจิลไม่รอช้ารีบซ้ำเข้าไปที่ปากกับหน้าอกของอีวาน แต่ทว่าอีวานนั้นก็ไม่ยอมตายง่ายๆ มันสู้กลับและเหวี่ยงตัวแองเจิลไปรอบห้อง แองเจิลได้พบว่าวาเนียเพื่อนรักของเธอได้ขาดใจตายไปแล้ว จึงทำให้เธอรู้สึกโกรธแค้นและมีแรงลุกขึ้นสู้ เธอคว้ามีดขึ้นมาแล้วก็กระหน่ำแทงอีวานนับ10แผล จนอีวานนั้นร้องลั่นและขาดใจตาย พวกทหารที่อยู่ด้านนอกพยายามจะพังประตูเข้ามา แองเจิลจึงฉวยโอกาสนั้นรีบคลานกลับไปที่ห้องของเธอก่อนที่จะถูกจับได้ ทันทีที่โกรานก็มาเห็นสภาพศพของลูกน้อง มันก็โมโหมากจนเลือดขึ้นหน้า โกรานได้สังเกตเห็นว่าห้องนี้ถูกปิดตาย แสดงว่าฆาตกรจะต้องคลานผ่านช่องลมมา โกรานจึงได้ถามวิกเตอร์ว่าใครใช้ช่องลมพวกนี้ วิกเตอร์จึงได้บอกโกรานว่าเป็นสาวหูหนวกที่เขาเรียกว่าแองเจิล โกรานจึงสั่งให้ทุกคนไปลากตัวแองเจิลมา ถ้าไม่อยากให้ที่นี่ต้องพังพินาศด้วยฝีมือของเขา แต่ทว่าวิกเตอร์ก็บอกโกรานว่าอย่ามาออกคำสั่งกูไม่ใช่ลูกน้องของมึงอีกแล้ว ทั้งคู่ได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง และเปิดโอกาสให้แองเจิลได้ใช้กุญแจผีไขประตูหนีออกไป แต่กลับกลายเป็นว่ากุญแจผีที่วิกเตอร์ให้มาไขประตูอะไรไม่ได้ จึงทำให้แองเจิลถูกพบตัวได้ในที่สุด แองเจิลรีบคลานหนีตายกลับเข้าไปในช่องลม โดยมีโกรานวิ่งไล่ตามมายิงเธอแต่ก็ไม่โดน ทันทีที่แองเจิลคลานออกมาจากช่องลม ก็ได้มีทหารคนหนึ่งเอาเข็มขัดมารัดคอของเธอเอาไว้ แองเจิลนึกขึ้นมาได้ว่าเธอมียากล่อมประสาทอยู่ในกระเป๋า เธอจึงได้คว้าเข็มมาแทงคอมันจนมันหมดสติไป โกรานที่ได้ยินเสียงการต่อสู้จึงได้ไล่ตามมา มันได้คว้าขาของแองเจิลเอาไว้ก่อนที่เธอจะคลานกลับเข้าไป แองเจิลจึงได้จัดการเตะเสยปลายคางของมัน จนทำให้มีดของโกรานบาดเข้าหน้าของตัวเอง โกรานได้สั่งให้มาโก้มุดตามแองเจิลไป มาโก้จึงได้คลานตามแองเจิลไปและยิงปืนใส่เธอ มันพยายามคลานไล่ตามแองเจิลและจะคว้าตัวเธอให้ได้ แองเจิลจึงได้คว้าก้อนหินที่อยู่แถวนั้นฟาดใส่หน้าของมาโก้ จนทำให้มาโก้หลับกับอากาศเลือดกลบปาก ทางด้านโกรานมันก็สั่งให้ลูกน้องจัดการรมควันที่นี่ ตราบใดที่แองเจิลไม่มีอากาศหายใจเธอก็จะคลานออกมาเอง ในตอนนี้โกรานเขาสังเกตเห็นว่าลูกน้องบางคนของเขาหายตัวไป โกรานจะรู้สึกสงสัยว่าวิกเตอร์ให้ความช่วยเหลือแองเจิลอยู่หรือเปล่า วิกเตอร์จะได้บอกโกรานว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขา และโยนความผิดทุกอย่างให้เป็นฝีมือของแองเจิล ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ววิกเตอร์นี่แหละที่ฆ่าลูกน้องของโกราน โกรานที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงสั่งให้ลูกน้องที่เหลือจัดการเผาซ่อง แต่ทว่าแองเจิลนั้นก็สามารถปีนหนีออกมาจากทางหน้าต่างได้สำเร็จ โกรานที่สังเกตเห็นเธอเข้าพอดีจึงสั่งให้ลูกน้องวิ่งไล่ตามเธอเข้าไปในป่า แองเจิลได้วิ่งหนีเข้าป่ามาเรื่อยๆจนกระทั่งเธอได้สะดุดเข้ากับซากศพของเหล่าบรรดาผู้หญิงที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ เป็นที่น่าเวทนาในความรู้สึกของแองเจิลเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ไม่มีเวลาแล้วที่จะเสียใจ เธอจะต้องหนีเอาชีวิตรอดไปให้ได้ ในตอนนี้วิกเตอร์กับโยเซฟได้ไล่ตามเธอมาแล้ว ท้ายที่สุดแล้วแองเจิลก็ถูกวิกเตอร์พบตัว เธอหันมีดเข้าใส่วิกเตอร์แล้วตั้งใจจะสู้ตาย แต่ทว่าวิกเตอร์กลับไม่ทำอะไรเธอแล้วบอกว่าส่งอาวุธมาให้เขาซะแล้วพวกเราจะหนีไปด้วยกัน แองเจิลยอมเชื่อใจวิกเตอร์อีกครั้งก่อนที่เธอจะถูกมันตบหน้า ในที่สุดโกรานกับโยเซฟก็ตามมาพบตัวพวกเขา วิกเตอร์พยายามต่อรองกับโกรานว่าเขาจะยอมยกแองเจิลให้โกรานไป เพื่อแลกกับการที่โกรานไม่เข้ามาวุ่นวายกับธุรกิจของเขาอีก แองเจิลได้ฉวยโอกาสในตอนที่วิกเตอร์มัวแต่พูดกับโกราน จัดการใช้มีดแทงเข้าไปที่เท้าของวิกเตอร์ จนทำให้วิกเตอร์ทำปืนลั่นใส่โยเซฟจนตาย โกรานที่ได้เห็นน้องถูกฆ่าตาย เขาก็ละความสนใจจากแองเจิลไปสักครู่ เขายกปืนชี้หน้าวิกเตอร์และมองดูวิกเตอร์ด้วยความสมเพชก่อนที่จะจัดการลั่นไกยิงใส่วิกเตอร์จนหมดแม็ก หลังจากนั้นโกรานก็ขับรถไล่ตามแองเจิลไป ในตอนนี้แองเจิลได้วิ่งหนีมาจนกระทั่งมาหมดสติที่บ้านหลังหนึ่ง มีใครบางคนให้ความช่วยเหลือเธอโดยการพาเธออาบน้ำแต่งตัว อีกทั้งยังช่วยทำแผลกับแองเจิลด้วย แองเจิลได้มองดูไปรอบๆห้องก่อนที่เธอจะหยิบกรอบรูปขึ้นมาดูทำให้เธอนั้นถึงกับต้องตกตะลึงเพราะว่านี่คือบ้านของอีวาน เมียของอีวานที่เดินเข้ามาหาเธอและตั้งใจจะจับเธอส่งโกราน แต่ทว่าแองเจิลก็ไม่ยอมแพ้และคว้ากระปุกฟาดใส่หัวของเธออย่างจัง แองเจิลได้กระหน่ำทุบลงไปที่หัวเมียของอีวานจนเธอขาดใจตาย โกรานที่รับแจ้งจากเมียของอีวานว่าเธอจับแองเจิลได้ เขาจึงได้รีบเดินทางมา แองเจิลจึงได้ตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือที่โรงงาน โกรานได้ตามเธอเข้ามาและบอกทุกคนว่าใครไม่เกี่ยวข้องให้ออกไป ถ้าไม่อยากกลายเป็นศพอยู่ที่นี่ พวกคนงานที่หวาดกลัวจึงไม่มีใครยอมช่วยแองเจิล แองเจิลจึงได้ตัดสินใจคลานหนีเข้าไปในท่อ โดยมีโกรานที่พยายามจะคลานตามเธอมา แต่เมื่อคลานไปสักพักโกรานก็ต้องพบว่าตัวของเขาติดอยู่กลางท่อ จะกลับตัวก็ไม่ได้ ให้คลานต่อไปก็ไปไม่ถึง แองเจิลที่ได้เห็นแบบนั้นจึงได้คลานกลับมาหาโกราน เธอเอาเศษผ้ายัดปากโกรานเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาส่งเสียงร้อง หลังจากนั้นแองเจิลก็มองดูเขาด้วยสายตาเวทนา เธอตัดสินใจปล่อยโกรานทิ้งเอาไว้แบบนั้นเพื่อให้มันอดตายอยู่ภายในท่อ หลังจากที่แองเจิลจัดการศัตรูได้หมดแล้ว เธอก็ได้สูดหายใจแบบเต็มปอดเป็นครั้งแรก แองเจิลได้วิ่งมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านในละแวกนั้น ก่อนที่เธอจะเป็นลมสลบไปในอ้อมกอดของคุณยาย คุณยายที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้พาตัวแองเจิลเข้าไปในบ้าน เธอเรียกสามีของเธอให้เข้ามาดูอาการของสาวน้อยทันที แต่ทว่าสามีของเธอนั้นก็คือหมอที่ทำงานร่วมกับวิกเตอร์ทำให้แองเจิลนั้นรู้ทันทีเลยว่าศัตรูของเธอยังไม่หมดไปง่ายๆ ถึงแม้ว่าหมอเองจะไม่ได้ทำร้ายเธอโดยตรง แต่การที่หมอเพิกเฉยปล่อยให้เธอกับเพื่อนถูกกระทำแบบนั้น เขาเองก็คงไม่ต่างไปจากพวกเลวๆพวกนั้นสักเท่าไหร่ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนังระทึกขวัญที่โคตรแรงและโคตรจิตตกอีกเรื่อง ตัวหนังอุดมไปด้วยฉากโหดๆมากมายและฉากทำร้ายจิตใจ และแสดงออกให้เห็นถึงความเลวร้ายของสงคราม คนที่เหนือกว่ากดขี่คนที่อ่อนแอกว่าราวกับว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไป และถึงแม้แองเจิลจะสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ เธอกลับต้องพบความจริงที่โหดร้ายยิ่งกว่า ที่เหล่าบรรดาชาวบ้านกลับปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพวกเธอ โดยที่ทุกคนนั้นรักตัวกลัวตาย หรือไม่ก็ทำเป็นเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกับหมอ ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าแองเจิลจะทำยังไงกับหมอต่อไป แต่เรารู้ดีเลยครับว่าเธอจะไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Seasoning House ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย